สวากขาโต ภะ มิ อันกโรมเส สัมมาสัมพุทธัสสะ โต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ
ครับทำความเคารพพระเดชพระคุณพร้อมกันนะครับ
เมืองนครนายก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ณ วัดอุดมธานีพระอารามหลวง โดยฝึกอบรมและปฏิบัติธรรม โดยมีวัตถุกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองเจ้าคณะอำเภอเมืองนครนายก พระมหาสิริสวัสดิ์ธีระ
ชา อุปสมบท เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนมันก็จะได้กับตัวเราเอง แล้วก็ทาน ในพระอุโบสถ วัดอุดมธานีพุทธบริษัททั้งหลาย ที่อยู่ในณที่นี้จงมี
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ถอยหน่อย ครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม ครับ ครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม ครับผมพร้อมครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เลยครับพร้อมครับ
อบรมพระนวกะประจำปี นะ
อ่ะถือ
เดินทางมา ใช้เวลาพอสมควร แล้ว ในสวรรค์ต่อโลกพิจารณา
ตักข้าว
ดูให้พร้อม